สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องรถไฟฟ้าที่กำลังมาแรงอยู่ณตอนนี้ ซึ่งรถไฟฟ้าที่ขายในประเทศไทยเพิ่งได้รับการลดภาษีสรรพสามิตจาก แปดเปอร์เซ็นต์ เหลือ สองเปอร์เซ็นต์ และได้รับการยกเว้นภาษีอากรอีกถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับรถไฟฟ้าที่ราคาไม่เกิน สองล้านบาท ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดถึงรถไฟฟ้ารุ่นไหนบ้างที่สามารถนำมาเป็นค่าใช้จ่ายบริษัทได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เริ่มจากค่าย imio รถไฟฟ้าราคาย่อมเยาที่สุด ซึ่งวันนี้เราจะมานำเสนอทั้งหมด สาม รุ่นด้วยกันก็คือ imio suv ราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท วิ่งระยะทางไกลสูงสุด หนึ่งร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ทำความเร็วสูงสุดที่ หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง imio m2 ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท วิ่งระยะทางไกลสูงสุด หนึ่งร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ทำความเร็วสูงสุดที่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และ imio g one ราคา สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท วิ่งระยะทางไกลสูงสุด หนึ่งร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง และทำความเร็วสูงสุดที่ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ค่ายต่อมาคือ pocco จะมีทั้งหมด สอง รุ่นก็คือ pocco duoduo ราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท มีกำลังขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า สามสิบเก้า แรงม้า แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยสิบ นิวตันเมตร วิ่งระยะทางไกลสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง และทำความเร็วสูงสุดที่ หนึ่งร้อย กิโลเมตร ต่อชั่วโมง pocco รุ่น meimei ราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท มีกำลังขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า ยี่สิบเจ็ด แรงม้า แรงบิดสูงสุดที่ หนึ่งร้อย นิวตันเมตร วิ่งระยะทางไกลสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง และทำความเร็วสูงสุดที่ หนึ่งร้อย กิโลเมตร ต่อชั่วโมง มากันที่ค่ายจีนอีกค่ายนะครับ วูหลิง รุ่น ฮองกวาง mini ev ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท มีกำลังขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า ยี่สิบเจ็ด แรงม้า แรงบิดสูงสุด แปดสิบห้า นิวตันเมตร วิ่งระยะทางไกลสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ยี่ห้อ fomm one ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท มีกำลังขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า ยี่สิบหกจุดแปด แรงม้า แรงบิดสูงสุดที่ ห้าร้อยหกสิบ นิวตันเมตร วิ่งระยะทางไกลสูงสุด แปดสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง และทำความเร็วสูงสุดได้ที่ หนึ่งร้อย กิโลเมตร ต่อชั่วโมง ค่ายถัดมาจะเป็น mg ค่ายที่กำลังโด่งดังและเป็นที่นิยม รุ่น mg zs ev จะมีทั้งหมด สอง รุ่นย่อยคือ mg zs ev รุ่น X ราคา หนึ่งล้านสองหมื่นสามพัน บาท และ mg zs ev รุ่น D ราคา เก้าแสน สี่หมื่นเก้าพัน บาท โดยทั้งสองรุ่นย่อยมีกำลังขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิดสูงสุดที่ สองร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายใน แปดจุดหก วินาที วิ่งระยะทางไกลสูงสุด สี่ร้อยสาม กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ทำความเร็วสูงสุดที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง อย่างไรก็ตาม รุ่นที่จะเป็นค่าใช้จ่ายได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีเพียงรุ่น D เท่านั้น ส่วนรุ่น X จะเป็นค่าใช้จ่ายได้เพียง หนึ่ง ล้านบาทเท่านั้น ส่วนที่เกิน หนึ่ง ล้านก็ต้องบวกกลับไปนิดหน่อยนะครับ mg อี พี Plus ราคา เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาท มีกำลังขับเคลื่อนไฟฟ้า หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า แรงบิดสูงสุดที่ สองร้อยหกสิบ นิวตันเมตร อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายใน แปดจุดแปด วินาที วิ่งระยะทางไกลสูงสุด สามร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง และทำความเร็วสูงสุดได้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตบท้ายด้วยค่ายรถยนต์อีกค่ายที่มีความนิยมมากเช่นกัน คือ ora goodcat โดยจะแบ่งออกเป็น สาม รุ่นย่อยคือ รุ่น ห้าร้อย Ultra ราคา เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท สี่ร้อย Pro ราคา แปดแสนสองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท และรุ่น สี่ร้อย Tech ราคา เจ็ดแสนหกหมื่นสามพัน บาท โดยรุ่น สี่ร้อย Pro และ สี่ร้อย Tech มีกำลังขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า หนึ่งร้อยสี่สิบสาม แรงม้า แรงบิดสูงสุดที่ สองร้อยสิบ นิวตันเมตร อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายใน เก้า วินาที โดยใน สอง รุ่นนี้ วิ่งระยะทางไกลสูงสุดที่ สี่ร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง และทำความเร็วสูงสุดที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนรุ่น ห้าร้อย Ultra จะมีอัตราเร่งและสมรรถนะเท่ากับ สอง รุ่นแรก แต่สามารถวิ่งระยะทางไกลสูงสุดได้ถึง ห้าร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง สำหรับยี่ห้อนี้ทั้ง สาม รุ่นหลังปรับราคาใหม่สามารถเป็นค่าใช้จ่ายบริษัทได้ทั้งหมดเลยครับ ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับรถไฟฟ้าที่สามารถนำมาเป็นค่าใช้จ่ายบริษัทได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งราคาที่เรานำมาเสนอในวันนี้เป็นราคาที่ได้ถูกลดภาษีเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่ากระแสตอบรับของรถไฟฟ้าในปัจจุบันมีกระแสตอบรับที่ดีมากขึ้น และเทคโนโลยีแบตเตอรี่ก็พัฒนาไปไวมากขึ้นกว่าแต่ก่อน บวกกับนโยบายการลดภาษีของรัฐบาล ทำให้รถไฟฟ้าเป็นที่น่าจับตามองและสามารถครอบครองง่ายขึ้น เนื่องจากรถไฟฟ้าที่มานำเสนอในวันนี้ส่วนใหญ่มาจากค่ายที่เป็นค่ายของคนจีน ผมอาจจะมีการอ่านยี่ห้อหรือรุ่นผิดไป ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ